สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออโนไทยนะคะ เรียกเบลก็ได้ค่ะ
ครับคุณเบล
ปัจจุบันทำตำแหน่ง HR Officer ที่บริษัทไทยเมเดนชานะคะ ก็ดูในส่วนเกี่ยวกับ
ครับ
Recruitment ค่ะ
คุณเบลสวัสดีครับ อันนี้คนคุ้น
สวัสดี
ค่ะ
เคยนะ
สวัสดีคุณสวัสดีค่ะคุณปอบ
<laughs> วันนี้มา challenge ตำแหน่งอะไรครับ
ตอนนี้ของเบลมีรับเป็น Junior Accounting Officer ค่ะ
แล้วสเปค
ค่ะก็จริงๆแล้วตำแหน่งนี้อาจจะไม่ได้ special มากเท่าตำแหน่งอื่น แต่ว่า
ครับ
ทางเบลอะมีปัญหาอย่างหนึ่งคืออยากได้คนที่จบบัญชีแต่เป็นผู้ชาย ซึ่งหาค่อนข้าง
อ๋อ
อ๋อโอ้ดีดี
โอเคอันนี้ดีถ้างั้นเราสามารถใส่ชื่อตำแหน่งที่เป็น Junior Accountant ได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวรีวิวเนี่ยเดี๋ยวเรารีวิวนิดนึงนะครับก็จะตรงอันนี้ตรงแน่นอนเรามาดูตัวชื่อตำแหน่งงานเพิ่มเติมนิดนึงนะครับทีนี้
บัญชี
ค่ะ
ถามนิดนึงครับตัวงานเนี่ยเราอยากได้ที่เป็น เอส เอ พี ด้วยไหมครับทำ เอส เอ พีเป็นด้วยไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคโอเคถ้างั้นผมแนะนำแบบนี้ครับ
แต่จริงๆทางเบลรับเด็กจบใหม่นะคะแต่ว่า
โอเค
ก็คือถ้าเขามีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านแซฟก็จะดีจริงๆเบลอยากได้อายุงานไม่เกินสองปีอะค่ะเพราะว่าเราคิดว่าปั้นน่าจะดีกว่า
โอเคโอเค ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราดูนิดนึงครับในส่วนของตัวชื่อตำแหน่งงานเพิ่มเติมเราเพิ่มตำแหน่งไหนได้อีกไหมครับคุณเบลถ้าอย่างนี้เป็นพนักงาน
เอ๊ะน่าจะเกิดการ เอ อาร์ เอ พี ได้ไหมครับ ถ้าเป็นบัญชี เอ อาร์ บัญชี เอ พี มา
ได้ค่ะ
ได้นะ
อ่างั้นติ๊กเพิ่มเข้าไปได้เลย
เดี๋ยวเรา account receivable account payable ไปด้วย ถ้าบัญชีต้นทุน
บัญชีการเงิน
ต้นทุนกับการเงินได้ด้วยไหมครับเนี่ย cost accounting กับการ น่าจะได้นะ
ได้อยู่ค่ะได้
อ่าโอเคใช่ keyword ใส่
คุณเบลพูด
ใช่ค่ะ
เป็น แซป เลยครับ
ใช้แซฟกับซีโร่อะค่ะเคยได้ยินไหมเป็น
Xero
เอ็กซ์ อี อาร์ โอ จะเป็นโปรแกรมบัญชีค่ะ
อ่า
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราลองใส่คำ ว่าครับ
X E R O นะ
S E R O
ครับโปรแกรม Xero นะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับแล้วเรากดดูผลลัพธ์เลย
เนี่ย จริงๆเคสอย่างตำแหน่งเนี้ยครับ เราใส่ keyword น้อยไม่อาจจะไม่ต้องกังวลมาก เพราะบัญชีมีเยอะนะครับ ชื่อตำแหน่งไม่เฉพาะใส่ keyword เฉพาะก็ไม่น่าห่วงมากนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวลอง search มาเนี่ย Junior Accountant เนี่ย
ค่ะ
Xero Highlight แอปมา
Zero กับ S S A P
ชื่อตำแหน่งกับ keyword ผมว่าน่าจะตั้งต้นไม่มีปัญหาอ่ะ
ไม่มีปัญหาได้ตรงเลย
ตำแหน่ง keyword โอเคนะ
ทีนี้โจทย์ของคุณเบลคือผู้ชายใช่ไหมครับเรามาเลือกเพศก่อนเลยครับโอเคแล้วกดดูผลดูนะครับหนึ่งทีย้ำอีกครั้งนะครับทุกท่านถ้าเราเลือกคุณสมบัติไหนกรองตัวไหนนะครับกดหนึ่งครั้งแล้วกรองหนึ่งทีนะครับอย่ากรองหลายๆตัวพร้อมกันนะครับหายไปเยอะแล้วนะคุณเบล
ถูกต้องค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้
บัญชีส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเป็นปกติทีนี้เราจะเหลือตัวเลขประมาณพันกว่าคนนะครับคุณเบลจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นชื่อตำแหน่งเป็น
เป็นปกติ
accounting แล้วก็จะมี keyword คำว่า Xero กับ เอส เอ พี หมดอยู่แล้วถ้าโจทย์ของคุณเบล drop ลงมานิดนึงว่าโอเคเราอยากได้เป็นกลุ่มเด็กน้อยนะครับอาจจะเป็น junior นิดนึงน้องป๊อปแนะนำหน่อยว่าถ้าวิธีในการหากลุ่มที่เป็นเด็กน้อย
ค่ะ
junior เนี่ยเรามีวิธีการเลือกเงื่อนไขตรงไหนบ้างครับ
จริงๆ junior ผมแนะนำสองแบบนะ คือถ้า
ครับ
ค่ะ
คุณเบลจะเอาจบใหม่ไปเลย อันนั้นวิธีหนึ่ง แต่อันนี้เดี๋ยวเราเอา
ค่ะ
junior ก่อน ถ้า junior แบบนี้เนี่ยแบบมีประสบการณ์ไม่
ค่ะ
เงินเดือน
เกินสองปี เงินเดือนหรืออายุ แต่จริงๆผมอาจจะแนะนำเป็นอายุนะ อายุก่อน
ค่ะ
แนะนำว่าเอาที่ใช้เป็นพื้นฐานก่อน เราเราลองเงินเดือนก่อนดีไหมน้องป๊อปที่เป็น standard
ได้ก็ได้นะฮะ
เงินเดือนเงินเดือนสูงสุดนี่ประมาณเท่าไหร่นะครับคุณคุณเบล
ประมาณยี่สิบสามค่ะ
เดี๋ยวคุณเบลจะเห็นว่าโอเคคนที่มันแสดงผลขึ้นมาครับจะมีเงินเดือนไม่เกิน สองหมื่นสามพัน หมดเลยเห็นไหมคุณเบลเหลืออยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด
ประสบการณ์สองปีเห็นไหมครับลอง scroll down ไปดูอีกคนหนึ่งประสบการณ์ปีหนึ่งเห็นไหมคุณเบลดีไหมครับแบบนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
เอส เอ พี ด้วย
ได้ค่ะ
ทั้งหมดเป็นผู้ชายหมดนะครับ
ค่ะ
เป็นผู้ชายหมดนะครับทุกคนเลย
เพราะว่า ลองมองมาแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้แบบหา junior
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าจะหาไม่มีประสบการณ์เลยเนี่ย อันนั้นให้ไปติ๊กที่ปีประสบการณ์แล้วก็กดเฉพาะคนไม่มีประสบการณ์ แต่ถ้าจะหาแบบนี้ต้องไปปลดพวกเงินเดือนอะไรออกนะ เพราะว่าคนไม่มีประสบการณ์เขาไม่ได้
ถูกต้องถูกต้อง
มีเงินเดือนอยู่แล้วนะฮะก็อันนั้นจะเป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ผมว่าหลักๆอะครับ กรองเพศแบบนี้ก่อน แล้วก็เงินเดือน แล้วก็ keyword แซฟกับ zero แบบนี้น่าจะ happy แล้วนะคุณเบลโอเคไหมแบบนี้
ครับ
ก็ได้อยู่นะคะก็เดี๋ยวต้องลองไปโทรคุยดูก่อน
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวโทรดีลแล้วสเปคเนี่ยน่าจะตรงแล้วแหละ
ได้ค่ะ
โอเคงั้น
ค่ะ
คุณเบลนะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดี ยินดีครับ
โอเคขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ